ทุกท่านมานะคะ เรือนผักกูดค่ะ นี่ เป็นร้านอาหารด้วยนะคะ แล้วก็มีทั้งรีสอร์ทมีที่พักอะไรด้วยนะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในนะคะ ก็จะมีจุดล้างมือ
อยู่ข้างนอกแล้ว
ล้างมือได้ด้วยเดี๋ยวล้างมือก่อน บรรยากาศน่ารักน่ารักร่มรื่นนะคะ ไม่เคยมา เป็นร้านดังอยู่นะ บรรยากาศน่ารัก อ่ะไหนอะไปตรงไหน
ใช่ใช่
ฝนตกนะคะ
เกรงใจพระอาจารย์ พระครูทำให้
อากาศดีมากนะคะ ติด ลำน้ำเลย นี่
ไม่
มุมนี้สวย
นี่ อี
ร้านเปิดใช่ไหม
บอกว่าหาแบบมาเลยก็ผมเหมา
ค่ะ สองค่ะ
ตัวอย่างจะทำให้ผม เนี่ยคือ ผมเพิ่งมาผ่าน เฮียนานคิวยาวมากบอกว่าคิวยาวแต่ที่
พื้นที่สุขภาพดีห้ามสูบบุหรี่นะคะ นี่เดี๋ยวเราเดินลงไป น่ารักมากทุกคน
อาจารย์ตอน
อากาศดีมาก อากาศดีมากทุกคนแต่ฝนตกโปรยปลายนะคะ นี่วันที่เนตมาก็ฝนพรำเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไร บรรยากาศดี มาฟอกปอด <laughs> แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นคาเฟ่นะ เดินข้ามไปได้ โอ้ เป็นเขตอภัยทานนะคะห้าม เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารก่อนดีกว่า
คือเราเอารูปตรงนั้นแต่ว่า
เมนูของทางร้านนะคะ ก็จะมีทั้งแบบอาหารจานเดียว แล้วก็เป็นกับข้าวนะ นี่ราคาก็ไม่แรงนะคะ ก็จะมีที่แน่ๆเลยก็ต้องมียำผักกูดนะทุกคน นะเป็น signature ของทางร้านนะคะ ฝนตกหนักแล้วไม่ได้ต้อง กลับก่อน กินข้าวก่อน ห้องน้ำจ้า <laughs> นี่เดี๋ยวลองเดินดูไปดูนะ แอบน่ากลัวหน่อย <laughs> อันนี้ผู้ชาย ฝั่งนี้ผู้ชายนะคะ ฝั่งนี้ผู้หญิง ฝั่งนี้ผู้หญิงน้ำมองน้ำสะอาด นะคะ เป็นเหมือนรูปเรือนะทุกคน ไม่กล้าขึ้นไปนะกลัวมันพังเหมือนกัน นะคะ นี่ เป็นโบราณโบราณหน่อย มันก็ นี่ น้ำ ข้างบนนี้ก็นั่งรับประทานอาหารได้นะคะ เป็นเหมือนเรือ โอ้ วิวดีทุกคนนั่งด้านบนนี้นะ เห็นน้ำเห็นอะไรนะคะ โอเค นี่บรรยากาศตอนเราเข้ามานะคะร่มรื่นนะ มีน้ำด้วย <laughs> เด็กๆไม่ได้มานะคะวันนี้นะ มีสองลำน่าจะชอบ มีสระน้ำด้วยนะฝนลงเม็ดนะคะทุกคน น้ำฝนโปรยปราย ดูจากชื่อแล้วเขาต้องมีผักกูดเยอะแน่นอนนะคะ
ช่วงที่ไม่ได้ไปนะคะ เขาก็ได้ทำการก่อสร้างอยู่นะทุกคนอาจจะมีเสียงดังนิดหน่อยนะคะ นี่เขาก็ขยายนะทุกคนนะ รองรับนักท่องเที่ยวนะคะ ใครสนใจก็แวะมาเที่ยวชมได้นะคะ นครศรีธรรมราชค่ะ บรรยากาศดีๆนะ นี่ ติดลำธารแบบนี้เลยนะทุกคน อย่าลืมมาแวะกันนะ
นี่นะคะบรรยากาศคร่าวๆน่ารักอ่ะ มันเป็นแบบเอาโบกี้รถไฟมาทำอ่ะทุกคน สั่งน้ำอัญชันมานะคะ อัญชันน้ำผึ้ง เดี๋ยวเรามาชิมกัน เปรี้ยวๆหวานๆ อร่อย เห็ดแครงนะคะอะไรนะคั่ว
ทานข้าวก่อนนะเดี๋ยวโทรหานะครับทานข้าวก่อน
อันนี้จะเป็นกะปิ ผัดสะตอนะคะแล้วก็ มาเรือนผักกูดก็ต้องยำผักกูดค่ะ <laughs> รสชาติ
อูมา
ฮะ
อูมามิ
อูมามิรสชาติอร่อยนะคะทุกคน คือถึงพริกถึงขิง ยำก็เปรี้ยวดีนะคะ ผัดสะตอก็อร่อย เหม็นกะปิดีนะคะ รสชาติอร่อยนะคะร้านนี้นะ
ได้ผมเข้าใจเลยผมเข้าใจ เดี๋ยวผมจัดให้
เกลี้ยงเลยนะคะ